ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะทางกองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมรถบรรทุกน้ำเข้าดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดมิ่งเมืองซึ่งเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านเป็นที่ประดิษฐานศาลหลักเมืองค่ะอีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของทางจังหวัด โดยเฉพาะอุโบสถจตุรมุขนะคะที่มีการตกแต่งด้วยปูนปั้นลวดลายงดงามศิลปะพื้นถิ่นล้านนาและไทยลื้อหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางวัดมิ่งเมืองได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุวิภาทำให้อาคารของทางวัดบางส่วนรวมถึงบริเวณลานวัดและทางเดินยังมีเศษดินโคลนและน้ำท่วมขังอยู่บ้าง ขณะเดียวกันค่ะทางหน่วยยังได้มีการจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเข้าดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดฟื้นฟูบริเวณโดยรอบวัดบุญยืนซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเวียงสานะคะนับว่าเป็นอีกหนึ่งศาสนสถานที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุวิภาในช่วงที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ